สวัสดีค่ะ ออยเลียนแฟมิลี่นะคะ วันนี้นะคะออยก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ย้ายมาอยู่ที่ประเทศแคนาดานะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะออยก็ย้ายมาอยู่ที่ประเทศแคนาดาได้ประมาณจะเข้าปีที่ 8 แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังตอนช่วงแรกๆนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เผื่อคนที่กำลังจะย้ายมาจะได้เตรียมตัวถูกนะคะว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วมันน่ากลัวอย่างที่คิดจริงๆไหม หรือว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวออยจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ออยต้องบอกก่อนนะคะว่าอันนี้นะคะจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ จะไม่ได้เหมารวมกับของคนอื่นนะคะ อันนี้คือส่วนตัวจริงๆแบบ 100% เลยนะคะ สำหรับออยนะคะ การย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะลำบากไหม <laughs> ก็จะบอกเลยว่าช่วงแรกๆลำบากนิดนึง คือลำบากนิดนึงนะคะสำหรับตัวออยนะลำบากนิดนึง เพราะว่าหนึ่งเลย ภาษาออยนี่แบบถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ออยจะบอกว่าภาษาออยแค่ อัน 1 ถึง 5 1 ถึง 5% นะคะ ประมาณ 5% แบบงูงูปลาปลาคือแบบว่าขนาดคุยกับสามียังไม่ค่อยเข้าใจเลยช่วงแรกๆนะคะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นเรื่องอากาศนะคะ อากาศที่นี่ตอนช่วงที่ เนาะคือแบบว่าเรามาจากประเทศที่อากาศร้อนใช่ไหมคะ พอย้ายมาที่นี่แบบ อากาศช่วงเช้าประมาณ9โมง10โมงเช้าอะไรแบบเนี้ย มันก็จะยังอยู่ที่ 15ถึง17 องศาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งบ้านเรา 15ถึง17 องศานี่คือหนาวแล้วนะ แต่พอมาอยู่ที่นี่นะคะ พอออยมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือแบบโอ้หนาว ที่นี่เขาใส่แบบเสื้อสายเดี่ยว กางเกงขาสั้นอะไรแบบเนี้ย ส่วนออยนะคะ ใส่เสื้อกันหนาว กางเกงขายาว คือแบบ อุ๊ยคือแบบคนอื่นเขาก็มองแบบงงๆ เฮ้ยอะไรวะ อะไรอีนี่ทำไมมันต้องหนาวขนาดนี้หรออะไรประมาณเนี้ย ส่วนคนที่นี่เขาแบบว่าเขาอาบแดดกันเขาร้อนกันนะคะ แบบ 15-17 องศาอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนออยนี่หนาวคนเดียวเลย อย่างที่3นะคะ อันนี้สำคัญเลย อันนี้คือเรื่องอาหารนะคะ อาหารนี่คือต้องใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ที่จะปรับตัวเนาะ ก็คือออยใช้วิธีการศึกษาหลายอย่างมากนะคะ ก็คือพยายามแบบ หาเพื่อนก่อนเลยทีแรกตอนที่มาคือออยนี่ต้องหาเพื่อนก่อนเลย คนไทยที่อยู่ที่แคนาดา ไม่ว่าจะอยู่รัฐไหนก็ช่างนะคะ จังหวัดไหนก็ช่างออยก็จะ add เพื่อน แล้วก็ ก็เราก็จะมีการแชร์เรื่องหาอาหารไทย หาวัตถุดิบทำอาหารไทยที่ไหนนะคะ แล้วก็จะบอกว่า ห้างที่ไหนเขาขายอาหารไทย หรือว่าเครื่องปรุงไทยบ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีแชร์กันในกลุ่มนะคะ แล้วก็ติดตาม แล้วก็บางคนก็เป็นเพื่อนกันใน Facebook ด้วยนะคะ เราก็จะช่วยกันในช่วงแรกๆนะคะ ก็ตอนนี้ทุกคนเขาก็โอเคกันหมดแล้วแหละ ส่วนตัวอ้อยก็โอเคเหมือนกันนะคะ ก็พยายาม สอบถามนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เขาไม่ทำอะไรหรอก ไม่ต้องกลัวเลยอันนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามในกลุ่มได้ว่า เออเนี่ย เรา อยู่โซนนี้นะ ใครอยู่โซนนี้บ้าง แถวนี้มีอะไรขายบ้าง ก็จะค่อย ค่อยๆรู้เรื่อยๆนะคะว่าที่ไหนที่ไหนขายอาหารไทยบ้าง ส่วนมากออยจะชอบแบบทำกินเองมากกว่านะคะ เพราะว่าไอ้ที่เขาทำขายอะมันจะไม่ค่อยเหมือนกับที่เรากินที่บ้านเรานะคะ แล้วก็คุยกับพี่ๆคนไทยที่เขาอยู่มาก่อนนะคะ เขาก็จะให้คำแนะนำเราได้ว่าเราควรที่จะไปหาซื้อที่ไหน แต่ว่าในเรื่องของราคานี่คือแพงมากเลยนะ แพงกว่าบ้านเราเป็นสิบๆเท่าเลยนะคะ เอาง่ายๆเลยเอาแบบว่า ปลาร้าอย่างเงี้ยค่ะ ปลาร้าหรือว่าพวกผักกะเพราอะไรแบบเนี้ยนะคะ บ้านเรา5บาท10บาทเราก็ซื้อได้แล้วใช่ไหมคะกำหนึ่งแต่ว่าที่นี่คือแบบ กำเป็นร้อย กำเป็นร้อยบางที่ก็150บางที่ก็200แล้วแต่ว่าปริมาณเท่าไรนะคะแต่ว่าถามว่าแพงไหมแพงมาก มะละกอลูกหนึ่งนี่ลูกเป็นร้อยจริงๆ บางครั้งนะออยเคยซื้อมาลูกหนึ่งนะ500 525บาทอันนี้จำได้เลยคือมันอยากกินมันก็ต้องซื้อเนาะเพราะว่าเวลาเขาชั่งอะเขาชั่งเป็นแบบ เป็นพาวด์นะคะเป็นปอนด์อะเขาชั่งไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะคะเขาชั่งไม่ได้ชั่งเป็นกิโลเหมือนบ้านเราอะ มันก็เลยจะแพงหน่อย ก็อดทนเอานะคะคนที่จะย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศนะคะก็ยังไงก็ค่อยๆเรียนรู้เอา ถามว่าลำบากไหมเรื่องอาหารการกินโอ๊ยมันไม่ลำบากหรอกจริงๆ ไม่ลำบากจริงๆค่ะมันขึ้นอยู่ที่เราปรับตัวแล้วบางคนบอกว่าเออเนี่ยมาอยู่ต่างประเทศนะ ข้าวนี่ก็ต้องหุงแช่เย็นไว้อ๋ออันนี้ออยจะบอกว่ามันไม่น่าจะจริงนะคะเอาพูดความจริงนะ มันไม่น่าจะจริงหรือว่ามันขึ้นอยู่ที่ว่าครอบครัวนั้นเขาอยู่กันยังไงแค่นั้นเองเขาประหยัดแค่ไหนแต่ว่าบ้านออยนี่คือ ไม่ได้ทำแบบนั้นเลยหรือว่าไข่ต้มนี่ต้องต้มไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้กินเป็นแบบอาทิตย์หรือว่า3วัน10วันอะไรไม่มีนะคะอันนี้บ้านออยไม่มีนะก็กินแบบ อยากกินก็ทำกินไม่อยากกินก็ไม่ทำแค่นั้นค่ะ ใช่ หลังๆนี้นะคะออยก็จะมีติดตามประจำกับ พี่คนไทยนะคะที่เขาอยู่รัฐต่างๆนะคะที่เขาแบบว่านำเข้าพวกเครื่องปรุงไทยนำเข้าอาหารไทยนะคะออยก็จะสั่งกับเขาประจำนะคะถ้าอย่างสมมุติว่าปลาร้าหมดอย่างเงี้ยหรือว่าเครื่องปรุงหมดอย่างเงี้ยหรือว่าอยากกินอะไรอย่างเงี้ยออยก็จะสั่งเอาเลย แต่ราคาสูงนะราคาสูงค่ะแต่ก็อยากกินสามีเขาก็จ่ายให้นะคะ <laughs> อันนี้สามีไม่เคยขัดนะคะก็อยากกินอะไรก็ได้กิน อย่างต่อมานะคะก็จะเป็น คนที่นี่นะคะเขาเป็นยังไงบ้างนะคะเขาใจดีไหมเขาหมายถึงว่าคนรอบๆทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะผู้คนในหมู่บ้านอย่างเงี้ยที่เรา หมู่บ้านที่ออยมาอยู่เนี่ยเขาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถามว่าคนที่นี่เขาเป็นยังไงเขาอยู่กันยังไงก็คือหนึ่งเลยเขาไม่สุงสิงกันนะคะเขาอยู่บ้านใครบ้านมันนะคะ ก็จะไม่มีการแบบว่าไปนั่งจับกลุ่ม คุยหรือว่านินทาใครนะคะนอกจากว่าเขาจะเป็นแบบว่าเพื่อนกันแบบเพื่อนกันจริงๆหรือว่าเป็นขนาดญาติพี่น้องเขายังไม่สุงสิงกันนะคะก็สรุปก็คืออยู่ใครอยู่มันนะคะ ใครดีก็คุยด้วยใครไม่ดีก็ปล่อยผ่านนะคะก็คือเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยววุ่นวายกันนะคะตื่นเช้ามาไปทำงานกับ เลิกงานกลับบ้านหรือว่าบางคนก็เขาเลิกงานก็อาจจะออกไปทานข้าวนอกบ้านหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ แต่ละครอบครัวนะคะ ส่วนครอบครัวของออยนะคะสามีออยเลิกงานก็กลับบ้านมากินข้าวที่บ้านนะคะตื่นนอนตอนเช้าก็ไปทำงานห่อข้าวจากบ้านไปทำงานด้วยนะ ห่อข้าวจากที่บ้านไปทำงานนะคะก็คือคนที่นี่จะเน้นทำงาน ทำงานแล้วก็ทำงานใช่ค่ะ ออยคิดว่าวันนี้นะคะออยเล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้ายังไงนะคะเดี๋ยวออยคิดออกเดี๋ยวออยจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ก็ถ้าใครอยาก รู้อะไรเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับถ้าเป็นประสบการณ์ของออยเองออยก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่าออยเจออะไรบ้างออยแก้ไขมันยังไงเวลาออยเจอสถานการณ์แบบนี้หรือว่าอะไรต่างๆนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงก็ถ้าใครมีคำถามหรือถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวถ้า ยังไงเดี๋ยวถ้าออยตอบได้เดี๋ยวออยมาตอบเนาะเดี๋ยวถ้าอันไหนที่ออยตอบไม่ได้ออยก็อาจจะไม่ได้ออยก็จะไม่ได้มาทำคลิปตอบให้นะคะแต่ถ้ายังไงก็ถ้าอย่างที่บอกนั่นแหละถ้าออยตอบได้ออยก็จะตอบให้นะคะก็ส่วนมากก็จะเล่าเป็นประสบการณ์ของตัวเองนะคะว่าตัวเองเจอยังไงบ้างก็จะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคนอื่นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับฟังนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ออยด้วยนะเป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะแล้วก็ ถ้ามีอะไรก็อย่างที่บอกนะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะแล้วก็ กดไลค์ให้ออยด้วยนะ เผื่อจะได้แบบว่าหากันเจอง่ายๆนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวมีอะไรก็ เดี๋ยวออยจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะเดี๋ยวให้ออยไปคิดก่อนออยจำไม่ได้มันนานแล้วนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะออยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพยายามทำคลิป บ่อยๆนะคะ ถ้าออยมีเวลา แต่ถามว่ามีเวลาไหมก็มีเวลาแหละ ก็ไม่ได้ทำอะไรก็อยู่บ้านเฉยๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ